สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้แอดก็เดินทางมาบ้านพ่อจ้ำนะคะ ก็ได้มาพ้อปู่ผาแดงนะคะ เพิ่นกำลังลำนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะค่ะว่ามื้อนี้ปู่ผาแดงเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดมาเป็นแนวทางให้ในงวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ จ้า
อ้าวไฟราสเต คุณตีนั่ง เออ โอเค โอ้ เอายามาสูบดู เอาลงลงเอาลง ลงลง เอาลง ยาล่างนี่อยู่ เออ เออ ได้เลย เอาลงลงเอาลงลง
เอาลงลุม
เออ
เอาหยังลงลุม
เอากล้อง
เอากล้องลงลุม
เออ โอ้ โอ้ มันคือยาเย็นเอาไว้ซะ มันเย็น โอ้ อืม อืม
ยาเย็นยาเย็น
อืม ใช่แล้วครับสหายนะ เออ อืม เออ เออ เอา
เตรียมสมุด
สหาย อันเรื่องเว้ากันก่อนเนาะ อันนี้ให้ บ่แม่นของปู่ผาแดงได้ก็บ่แม่นของล่างได้เป็นของคู่คน ให้อยู่นี่ถือกระทำบุญอยู่นี่ น้ำหายน้ำหนอง เออบางคนก็บ่เข้าใจเนาะ บ่แม่นปู่ผาแดงมาเรียกปู่ผาแดงก็บ่จักดอกแล้วแต่พิจารณา เออตาบ่เห็นเนาะคันเห็นก็ดึกตัวเดียวโลด85นั่น เออ เออเลขทั้งหัวก็ดึงมันลงโลด25นั่น เออ
เอาให้แม่นเด้อปู่ให้แม่นเลย
เออแม่น
ได้กินได้ท่าน
รวยได้ท่านอยู่บางเทื่อว่าเป็นตัวยังบ่ถือก็มีเนาะ อันนี้ได้มาหา อ้ายนี่คืออ้ายถ้าพบชาติ กูก็บ่เคยลงจักเทื่อดอกมีมื้อนี้ละ เออมื้อนี้ดีอกดีใจมาราชมณเฑียร เออกูให้ก็คืออ้ายให้อ้ายให้ก็คือน้องให้เด้อสิเขียนไว้ในนี่หลายคนซอยกันคันว่าเรือข้าแกงเกียนเห็นให้เกียนแก่พี่น้องเอ้ยบัดฮอดแม่น้ำเรือสิได้แก่เกียนได้ เนาะ เออ อัศจรรย์ใจโอ้ข้าวสารในโอพญอข้อตอดไก่ไม่ไผ่ยุกอพญอข้อตอดสร้างปลาย่างอยู่หีบพย่างเต้นกอดแมวแมวมาค้ำเสียใจโกนหัวออกไปบวชหนูซิ่งตาสวดเป็นไม่ออกค่ำกับคุ้งเขาทรงเพศในทานเอ้ย เนาะ เออ กันนั่นแหละก็ถึงว่ามันบ่ถือกัน เป็นคำพังเพย ในแม่น้ำบ่มีจอกแกมแหนมันบ่มีทั้งส้มขอแค่แคมน้ำ นั่นแม่นบ่ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ปู่ผาแดงมามื้อนี้ก็เขาบ่ฮู้จักดอกตัวเลขเอาไปเป็นแนวทางเนาะ คิดว่าสมุดเสล่มหนึ่งเนาะ ไปซื้ออยู่ตลาดเนาะ มากก็เอาลงเสียง มันบ่มีผู้เห็นดอก มากก็ได้ซอยสร้างซอยบุญก็ให้นี่แหละให้ร่างพ่อจ้ำเฮานี่แหละองค์จ้ำนี่เป็นพี่น้องซอยกันบ่แม่นเลขผู้นั้นเลขผู้นี้ได้ปู่มาลงให้นี่ก็ของปู่นี่คือเก่าเด้ทำบุญก็ทำมานี่ได้อันนี้สัญจรได้ผู้นี้เนาะ ปู่ผาแดงมัดได้เนาะ สายาฤาษีให้เทคเนี่ย <laughs>
ปู่ผาแดงกับสายบุญคือเก่า ไปแต่ก็ไปท่าน คือเก่าปู่ผาแดง
ปู่ฤาษีให้เทค เอาวันนี้ก็สิเขียนโชคลาภสิล่ำอีกจักหน่อย
โอ้ปู่สิล่ำอีกจักหน่อยก่อน
สิล่ำ ให้ปู่สิล่ำให้ฟัง
เนาะ
แล้วบัดนี้ อันนี้นั่นเบิ่งเด้อบัดนี้
สูบยา
อันอ้ายกับน้องบวกกันในบัดนี้เนาะอยู่นำกันเนาะ คารวเตสวัจเตรยวเตนังคารวเต เขียนตัวอักขระก่อน โอ้ยจะเขียนตัวไหนดอกนี่ลืมนะ โอ้ย เขียนพระเจ้าหาพระองค์เอา นะโมพุทธายะ พระเจ้าหาพระองค์ ตัวใดก็นั่นเพิ่นก็อยู่นี่นี่แหละผู้มาให้ก็คือกันนั่นแหละผู้ผ้าแดงผู้จ้ำก็ดีอยู่นำกันเบิด โชคลาภวาสนาก็ดีผู้ใดได้ก็เอา ก็ตาบ่เห็นเนาะเฮาก็ให้พิจารณาเบิ่งเด้อ เอาบัดนี้โอ้ยปากกาเขียนหลายจนบ่มีข้อเนาะ เบิ่งเที่ยวก่อนเฮาให้หยังเอาทบทวน
ลงท้ายสิ
เที่ยวก่อนลงไว้ก็คือตัวนี้ แม่นบ่ ตัวนี้อันนี้ลงนี่ นี่บ่ นี่ เที่ยวก่อนตัวยังบ่ได้แปลให้เนาะ ตัวใดเนาะบัดนี้เอานี่ บัดนี้เด้อ อันนี้เที่ยวก่อนบัดนี้ดึงบ้านเลขที่ลงมาข้างล่างเด้อบัดนี้ ดึงบ้านเลขที่ลงมาข้างล่าง25 27ดึงมาได้จะไปซื้อเลขได้ให้ดึงมาเบิ่งซื้อได้เลขมงคลได้ ตึกใส่ตะเลขบนท่าได้ อันอยู่นี่เนาะบวกกันเนาะนี่เนาะ โอ้ยไอ้ก็ดียะเตนังคารวะเต เกิดอยู่คนละทิศคนละทางก็มาพ้อกันเนาะ คันว่าเรือข้าแกงเกียนเห็นในเกียนแก่บัดฮอดแม่น้ำเรือสิได้แก่เกียนนะทานเอ้ย เอาจักโตเฮ้อเอาเฮ้อ
สามตัวเอาสามเอาสาม
สามโตเลยบ่ ห่วย นี่มันก็3อยู่คือกันเด้
สามอยากให้เลี้ยงให้แม่ปู่
โอ
ลูกหลาน้ปึกหนา
ย เลี้ยงให้
จับเป็นสุดเลยปัว
จับโอ้ยมันจับบ่เป็นได้เฮาก็
ปวดท้ายลูกหลานด้วย
เอาบ่แล้วจะสิว่าปวดผายผมถือก็ได้
ปู่เก่งก็ลูกหลานอยู่แล้ว
บ่เก่งดอกอาศัยรถเข้ามาอยู่นี่ก็ดี
ผู้ใดเนาะเป็นโซเฟอร์เนาะ
เอาเดี๋ยวแยกออกจากแยกมาจากนี่ให้ก่อนเนาะแยกให้ก่อนเนาะ แยกให้เดี๋ยวถือว่าบ่ได้แยกเดี๋ยวถือว่าอันนั้นเนาะแยก80แยกให้เด้อ84ล่างเพิ่นว่าแล้วมันสิผิด นี่แหละแยกให้แล้ว
แยกแล้ว
แยกให้เด้อนี่เด้อ เพราะว่าหลายตัวได้แยกกันนี่เด้อ
ของให้แยกติปู
ขอให้แยก โอ้ขันมันมามันสิมา มาได้อยู่บ่เอาวันเลขที่ลงมาอยู่นี่ละก็ยาดอก ตัวนี้ก็ลงมานี่เอาละเด่นสุดก็คือตัวนี้แหละเอา สุดสุดสุด0 5 8ให้พ่อจำเด้อนี่เด้อเอา จำไว้ สหายนี่สหาย แค่นั้นแหละ
โทษเด้อพี่น้องเด้อบัด
คันโชคดีนี่นี่ก็มาทำบุญ
ขอโทษเด้อหมุนได้บัดเอา
ซอยกันสร้างเด้อ อยู่ในหันละ กลับบางน้ำเนี่ยเพิ่นมี7ตัวโอ้ย6ตัวคนตัวหันเนาะ เอา เรื่องเด้อ ศาสนาต่อไป อดทนให้แข็งแกร่ง คือน้ำมันก็กระทบธรรมดาเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ขอให้ มีอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ อันนี้ก็ให้เขียนเป็น น้ำกันนั่นแหละบ่ต้องว่าเขาผู้นั้นผู้นี้
ปูแล้วก็แยกมาเป็น
มาช่วยอ้ายว่าให้น้องน้องว่าให้อ้ายบอกเพิ่น
58นะคะส่วนเลขล่างก็จะเป็น25
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากปู่ผาแดงนะคะ เพิ่นก็ ให้มา3ตัว2ตัวแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะผิดถูกก็อย่าว่าให้กันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ